หน้าหนาวทีไร เวลาปั่นจักรยานสวนลมทรมานทุกที ทำยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบ 5 วิธีปั่นจักรยานสู้ลมหนาว ตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวของปี 2564 แล้ว หน้าหนาวมีข้อดีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่เย็นสบาย ไม่ค่อยมีฝน เหมาะแก่การปั่นจักรยานอย่างยิ่ง แต่เรื่องหนึ่งที่คุณอาจจะไม่ชอบ ก็คือเรื่องลมที่พัดแรงมากนั่นเอง เพราะถ้าคุณเคยปั่นจักรยานสวนลม คุณจะรู้เลยว่ามันทรมานสุดๆ คราวนี้คุณจะสามารถรับมือกับลมแรงๆได้อย่างไร มาดูกันเลยครับ 1. คุมโซนหรือความรู้สึกในช่วงที่ต้องการปั่น เช่น ต้องการซ้อม Endurance ก็คุมโซน 2 ปรับเกียร์ตามสภาพลม ไม่ต้องหวั่นไหว ไม่ต้องสนใจความเร็ว ลมแรงก็เบาเกียร์ ใช้รอบขาช่วย ลมส่งก็ปรับเกียร์หนัก ใช้ประโยชน์จากลม ชดเชยเวลาที่ปั่นได้ช้า 2. อย่าทำตัวเป็นว่าว ปรับท่าขี่ให้มีความแอโรไดนามิก เช่น ลงอยู่ใน drop หรือจับบน hood งอข้อศอก 90 องศา ก็ช่วยลดแรงต้านของลมลงได้ 3. คิดว่านี่คือโอกาสที่ดีในการซ้อมจำลองการขึ้นเขา นักปั่นชาวเนเธอร์แลนด์สามารถสู้กับนักปั่นที่อยู่บนภูเขาได้ เพราะที่เนเธอร์แลนด์ลมแรงช่วยในการซ้อมสร้างกำลังขาได้เป็นอย่างดี 4. วางแผนเส้นทางปั่น แบบอดเปรี้ยวไว้กินหวาน คือถ้าเลือกได้ก็ปั่นทวนลมก่อน ขากลับจะได้ปั่นตามลมกลับบ้านแบบสบายๆ 5. หากลุ่มปั่นจะได้ประโยชน์จากการบังลมให้กันและกัน แต่อย่าหมกอย่างเดียว ผลัดขึ้นไปลากบ้างนะครับ หวังว่าคุณจะสามารถนำข้อมูลที่ได้ไปปรับใช้ในการปั่นจักรยานของคุณ ให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจนะครับ เพื่อนๆสามารถมาปั่นจักรยานกับผมได้ ทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ในโปรแกรมวันแลบ สำหรับวันจันทร์และวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกา ส่วนวันพุธเวลา 18 นาฬิกา เรามาสร้างความแข็งแรงของร่างกายแบบปลอดภัยไร้กังวลไปพร้อมๆกันนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเจอช่อง Training with Jack อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ติดตามมาได้อย่างทันที แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ